ไส้กรอกแดงทอดพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะครับ นี่ น่าทานมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยมากนะครับคลิปนี้นะครับจะมาแชร์เคล็ดลับการทอดไส้กรอกแดงนะครับเป็นไส้กรอกแดงในตำนานเนาะถ้าเกิดว่า ใครที่ไปตลาดบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับตามงานวัดอะไรอย่างนี้ก็เห็นไส้กรอกแดงขายอยู่นะครับไส้กรอกแดงทอดกรอบแบบฟูๆเลยนะครับวันนี้เราได้ไส้กรอกแดงมานี่เป็นไส้กรอกแดงแบบนี้นะครับ แบบเป็น อันเล็กๆแบบนี้วันนี้เราได้มาเป็นไส้กรอกไก่ตาแหลมทองนะครับอันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับของสด แบบไส้กรอกแบบนี้เราก็สั่ง Shopee ได้เหมือนกันนะเขาจะส่งมาแบบแพ็คใส่กล่องโฟมแล้วก็มี แผ่นทำความเย็นนะครับเป็นเจล มาให้ด้วยนะครับก็คือว่าจะได้เย็นตลอดในระหว่างที่การขนส่งอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสนใจไส้กรอกตาแหลมทองแบบนี้นะครับแบบที่เราใช้วันนี้เลยก็สามารถ ไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะครับหรือว่าเดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับก็คลิกลิงก์ซื้อกันได้ผ่านทาง Shopee โดยตรงได้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ โอเคครับอันนี้คือส่วนของวัตถุดิบทั้งหมดนะครับไส้กรอกวันนี้เราจะใช้500กรัมนะครับก็คือครึ่งของถุงนี้ถุงนี้ที่ซื้อมาเป็น 1,000 กรัมนะครับก็คือ1กิโลนั่นเองนะแล้วก็จะมีอันนี้ส่วนของการทำน้ำจิ้มนะครับก็มีน้ำตาลปี๊บ150 กรัมนะครับน้ำกระเทียมดองนะครับประมาณ4ช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับประมาณ5ช้อนโต๊ะพริกป่น2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีผักชีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะซอยใส่ลงไปในน้ำจิ้มด้วยจะได้น่าทานมากขึ้นนะครับแล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอดนะแล้วก็มีน้ำเปล่าอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราต้องไปทำน้ำจิ้มก่อนนะครับตั้งไฟนะครับเราใช้หม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะครับในการเคี่ยวน้ำจิ้มแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำลงไป ประมาณ ครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปได้เลย ความหวานเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มรสได้ตามความชอบเลยนะครับ เราก็จะใช้ไฟอ่อนแล้วก็ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายเลยนะครับ น้ำตาลก็ละลายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่ทุกอย่างลงไปเคี่ยวด้วยกันได้เลยนะครับ น้ำปลา แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับ เคี่ยวเลย เคี่ยวให้มีความข้นหนืดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยต้องมีความข้นๆหนืดๆนิดนึง เราก็จะเคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆเลย เคี่ยวจนหนืดๆเลยนะครับ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ระหว่างที่รอเคี่ยวน้ำจิ้มนะครับ ให้มีความหนืด เราก็จะมาหั่นไส้กรอกกันก่อน เทใส่ภาชนะนะครับ ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นก็เอามาหั่นได้เลยนะครับ การหั่นนะครับ เราก็จะหั่นเป็นแฉกแบบนี้ กดมีดลงไปนะครับ ไม่ต้องให้สุดนะ เกือบๆสุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนที่เอาไปทอดเนี่ย เขาก็จะบานออก น่ากินมาก ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ทำทั้งหมดนะครับ แบบนั้นเลยตอนนี้น้ำจิ้มเราก็เคี่ยวอยู่นะครับ หมั่นดูน้ำจิ้มด้วยนะ โอเค เราเตรียมไส้กรอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ รอนำไปทอดได้เลย เอาละครับ ตอนนี้น้ำจิ้มก็เริ่มหนืดนะครับ ที่เราเคี่ยวไว้ นี่เราตักขึ้นมาเช็คแบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะเริ่มไหลแบบหนืดๆนะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปได้เลยนะครับ พริกป่นโรยลงไปนะครับ หนืดๆ ใส่พริกป่นแล้วก็คนๆๆ หนืดเท่านี้โอเคแล้วนะครับ เอาละครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการทอดไส้กรอกนะครับ อันนี้เราก็ตั้งไฟ ตั้งน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งไฟกลางอยู่นะ เราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับ อันนี้คือเทคนิคของการทอดไส้กรอกแดงให้กรอบนานนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน เราก็ใส่ไส้กรอกที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ใส่ลงไป ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็คนไส้กรอกไปเรื่อยๆ ให้โดนความร้อนทั่วถึงกันนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไส้กรอกเริ่มลอยขึ้นมานะ เริ่มลอยขึ้นมานะครับ เราก็คนเรื่อยๆเลยนะครับ ไฟก็เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องแรงนะครับ อันนี้เป็นไฟกลาง ทอดไปเรื่อยๆ นี่ครับ น้ำมันเริ่มร้อน ไส้กรอกก็จะเริ่มลอยขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเริ่มฟูขึ้น พองตัวขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ เราต้องหมั่นคนเรื่อยๆนะ บางอันก็เริ่มบานออกแล้วนะครับ กดไส้กรอกลงให้โดนน้ำมันทั่วถึงกันนะ เมื่อกี้อาจจะดูน้อยนะ พอบานออกมาเนี่ย ล้นกระทะเลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทอดไปให้เขากรอบกว่านี้ อันนี้เริ่มฟูแล้ว หลังจากนี้ก็ต้องการความกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็เร่งไฟแรงขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้เราจะตักขึ้นแล้วนะ พอเร่งไฟแรงขึ้นนะครับ เราจะละสายตาจากกระทะไม่ได้เลย เพราะว่าไส้กรอกจะไหม้ได้ง่ายมาก ขั้นตอนนี้จะทำให้ไส้กรอกไม่อมน้ำมันนะครับ ก่อนที่จะตักขึ้นก็เร่งไฟขึ้นนิดหน่อย ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยโอเค เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูไส้กรอกแดงทอดพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ 1 ชิ้น เลือกมา 1 ชิ้นนะ ชิ้นนี้แล้วกัน อันนี้ถ่ายเสร็จมาสักพักแล้วนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าไส้กรอกเนี่ย ไม่ยุบเลย ยังกรอบอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ การทอดให้กรอบแบบนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับในการทอดนี่พอหักมาข้างในเขาก็จะเป็นกลวงๆแบบนี้ แบบนี้นะครับ อันนี้แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้กรอบได้นาน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทอดแล้วก็ยังมีเนื้อลูกชิ้นด้านในเยอะอยู่เนี่ย ก็จะพอตักออกมาจากกระทะเนี่ย ไส้กรอกก็จะแฟบเลยนะครับ จะไม่กรอบฟูแบบนี้ นี่ น่าทานมาก กรอบ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ